สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะฮะสำหรับตัว Revo Rocco 2020 นะครับผมตัวนี้แปลงจากตัว Revo Rocco 2018 นะครับผม แปลงเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะมาดูกันว่าแปลงอะไรกันไปบ้างนะฮะเปลี่ยนตรงไหนนะฮะจากตัวก่อนหน้านี้มาเป็นตัวใหม่นะครับผมได้อะไรบ้างนะฮะตัวนี้มาในสีดำนะครับเป็นสีดำ218นะฮะจัดเต็มทั้งหน้าและหลังเลยทีเดียวนะครับผมสิ่งที่ลูกค้าได้ไปนะฮะ ก็จะเป็นหลักๆเลยฮะก็จะเป็นตัวกันชนด้านหน้านะครับผมกันชนด้านหน้า Rocco ใหม่นะครับผมพร้อมสีนะครับผม แท้จากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวกระจังหน้านะฮะดีไซน์ใหม่นะฮะทรงสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับผม โลโก้เรดาร์นะฮะเป็นโลโก้ Adaptive นะครับผม แล้วก็จะมีตัวคิ้วฝากระโปรงหน้านะครับผม สีดำด้านนะครับตัวนี้นะฮะ เพิ่มเติมความดุดันให้กับตัวรถเป็นอย่างดีนะฮะด้านล่างก็จะมีตัวอกนะครับผม ที่เป็นสีบรอนซ์นะฮะมาพร้อมกับช่องลมนะฮะซ้ายขวานะครับผม ส่วนด้านข้างนะฮะจะมีตัดหมอกใหม่นะฮะเป็น LED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวเบ้าตัดหมอกนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเช่นเดียวกันนะฮะสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะฮะก็จะมีตัวที่เป็นคิ้วแก้มข้างนะครับผมแล้วก็คิ้วกันชนด้านหน้านะฮะที่เป็นคิ้วล้อนะฮะ part แท้ Rocco นะครับผม สวยงามมากนะฮะส่วนด้านในไฟนะครับผมจะเป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์เลนส์ bi-beam นะฮะจะมี LED ทั้งหมดนะฮะเป็น Full LED นะครับผมสีเทานะครับผม แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว LED นะฮะสูงต่ำในตัวนะครับผม มี Daytime Running Light พร้อมกับตัวไฟหรี่นะฮะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม ส่วนระบบสายไฟนะฮะเป็นซ็อกเก็ตทั้งหมดนะฮะไม่ตัดต่อสายนะครับผม เป็นงาน พรีเมียมนะฮะคุณภาพนะครับผม เข้ารูปทุกตัวนะฮะอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับผม แปลงหน้านี่ไว้ใจ LK Auto ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะฮะ กุล้อด้านในของเราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับผมทั้งด้านในนะครับผมก็จะมีโช้คฝากระโปรงนะฮะ และก็ตัว ที่ปิดใต้ฝากระโปรงอย่างนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับผม ตัวนี้ทางร้านเปลี่ยนให้ด้วยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เปลี่ยนกันนะครับผมร้าน LK ของเราเก็บทุกละเอียดนะครับผมตัวนี้เปลี่ยนให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านในก็จะมีตัวปิดก้อนนะฮะ น้อยร้านนะฮะที่จะให้ตัวนี้นะครับสำหรับร้านที่เขาแปลงกันนะครับผม LK Auto ของเราให้ด้วยนะฮะราคาไม่ถูกนะตัวนี้1,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผม ให้ด้วยนะครับผม หล่อๆกันอย่างนี้เลยนะครับไปดูด้านหลังกันตัวด้านหลังก็จะมีตัวคิ้วล้อด้านหลังนะครับผมเป็นของ Rocco แท้ 2020 นะฮะ แล้วก็จะมีไฟท้ายใหม่นะครับเป็นไฟท้าย LED แบบใหม่นะครับผมพร้อมกับ Light Guiding นะครับผม สวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนะครับผม กันชนท้ายยังใช้ของ Rocco ตัวเดิมนะครับผม roll bar ใช้ของ Rocco เดิมนะครับ คิ้วล้อที่เปลี่ยนไปนะครับผม ตัวนี้จะออกแนวบึกบึนนะฮะ สไตล์ออฟโรดนี่เหมาะมากเลยนะครับผม ท่านใดสนใจที่จะแปลงนะฮะเป็น Revo Rocco ใหม่นะฮะแบบนี้หรือว่าสนใจที่จะแปลงเป็น Revo MC 2020 ใหม่นะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LK ด้วยนะครับ สวัสดีครับ